สิบอกคือว่า เลขที่ว่าเฮ็ดสูตรได้ง่ายนั่น
ครับ
คันมันคันเป็นว่าในนั่งนั่นคันเพิ่นว่าเฮ็ดนั่นสิคิดออกเลยเด้แต่ว่าคันเศร้าเฮ็ดนั่นคิดยังบ่ออกจังนั้นถือว่าบ่อยากให้ไผล้านหนึงก็บ่ขายก็ย้อนจังซี่ล่ะ
นั่น
เออครับเอฟซีทุกคนเด้อแอดมินครับ
โอ้แม่นแม่นนะครับนะพ่อเนาะ เป็นเลขสูตรนะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ ครับผมเด็กสูตรครับ
อืมพ่อให้มาสองห้า
สองห้า
มันออกห้าสอง
ใช่ มันออกห้าสองเชิญ
เออทำไมรอบนี้กลับขึ้นเนาะ
ไม่พ่อบอกว่าไม่ต้องกลับเพราะปกติแล้วมันมันไม่ค่อยกลับนี่
เออ ครับ
มันออกมาตรงๆตรงๆเลยสงสัยจะเป็นสัญจร
สัญจร <laughs> ไหนเอายกไหนยกให้ดูหน่อยครับว่า
สัญจร <laughs> มันเลยกลับ
ชี้ชี้พ่อชี้ให้ดูนิดนึงตัวไหนพ่อตัวไหนเนี่ย
นี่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 สองห้าเนี่ย
โอ้ก็ถือว่ากลับถ้ากลับนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่นะพ่อเนาะ
แต่ มีมีคนถูกอยู่เขาบอกว่ามีคนถูกอยู่
แต่ว่าของพ่อเน้นคือบนอย่างเดียว
ใช่
เออมันมาบนจริงๆนะพ่อเนาะ
นี่เบอร์โทรมันก็สองห้าใช่ไหม
ใช่ครับหกสองห้าถ้าสามสองห้านี่
โอ้ย
สามตัวเลยนะพ่อเนาะ
มันไปเข้ารถนั่นเขารถคันนั้นน่ะ
<laughs> เฮ้ย
รถขี่รถคันนั้นไปหาแอดมินนั่นจันกีฬาดับ
อืม
แต่หาอยู่บ้าน
ถ้าอยู่หาอยู่บ้านไม่ได้ออกไหม
คันไหนพ่อ
สามร้อนนะ
สามร้อยคันใหญ่น่ะ
สกายแลบนะ
โอ้
สกายสกายแล้วนะ
ทะเบียนอะไรครับ
สองสามห้า
ไอ้ สาม
สองสามห้า
สามสองห้า
สามสองห้า
นี่
เออ มันออกมันออก
มันออกไอ้
สามห้าสอง
สามห้าสอง
สามตัวโต๊ด
ใช่
สามสองห้ามันออกสามห้า
มัน
<laughs>
สอง
มันดับแล้วทีนี้ไปเรียกปู่จันทร์
ปู่จันมาบอกว่าเดี๋ยวก็ติด
ครับ
ปู่จันบอกพูดจบสตาร์ทติดเลย
โอ้
เออออกออกจนได้เว้ย
<laughs> ครับผม
เออ
ก็ดีมาดีใจแสดงความดีใจกับคุณพ่อนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
ดีใจพ่อก็ดีใจเหมือนกัน
ก็ ต้องยังไม่มีต่องวดนะพ่อเนาะ
ยัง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 เพราะว่าต้องเอาเคสเอาเคสที่ก่อนเพราะว่าทำไมถึงเอาเคสเพราะว่ามันมันงวดว่ามันออกแปดแปดก็ไม่ถูกใช่ไหม
ครับ ครับ
พอเอาเคสมันก็มาออกศูนย์เก้า
ครับ
ออกจากศูนย์เก้ามันก็มันก็ออกจริงเนี่ยแต่ให้สองห้าบอก เอฟ ซี บอกว่าไม่ต้องกลับปรากฏว่ามันกระดกมาเป็นห้าสอง
อืม
นี่แหละก็ต้องต้องเอาเคสอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องเอาเคสนะพ่อเนาะ
ต้องเอาเคสก่อนว่าไม่เคสไม่ได้เออต้องทำตามสูตรตามอันนี้แหละ
ก็ ครับ ก็คือว่าชุดแรกก็จะปล่อยสี่ตัวก่อน
ครับ
ชุดที่สองก็ค่อย
อีกสี่ตัว
อ๋อได้ครับพ่อ
ปกติแล้วมันจะมีงวดนี้ก็ไม่แน่นะมันก็ไม่แน่จากสูงสุดสูงสุดคือแปดตัว
ครับ
มันจะลดลงมามันเป็นที่เขาทำมาแล้วทำมาแล้วสมมติว่าเขาทำมานะพี่น้องเนาะบอกตรงง่ายๆนะไม่ต้อง
ครับ
บอกเออ
กกเล่นแข็ง
ลิ้นแข็งว่าโอ้ถือไหมเออ
ครับ
มาเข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 าจะต้องเอาออกมาบาดพอก็จะมาเห็ด มันบางเทียมันก็ได้แปดคู่สูงสุดคือแปดคู่
ครับผม
บานนี้ขับมันแปดคู่ไปนี่กะให้กลับกันเด้อบานเพราะว่า
ให้กลับด้วยใช่ไหมทีนี้
กลับบานนี่ให้กลับ
ครับ
มันมันไปออกให้เห็นน่ะเด้
<laughs> เออเอาแต่ว่าบนใช่ไหมครับพ่อ
แม่นแม่น บนมันมาแต่บนแม่
บนกลับด้วย
แม่น
อืม
เพราะว่ามันมันจะจะคู่กับกลับไปโลด
ครับ
เพราะว่ามันมันพอกะพอกับบ่ฮู้หรอกว่าสิออกหยังพอยังพยายามให้มันออกไอ้สองหานั้นไปออกหาสองนี่หนอเออมันก็สัญจรนำผมปานนั้น
<laughs> ก็ถือว่า
คำว่าสัญจรมาพอใจใจวีใจว่อนบ่ใจวีใจว่อนนี่ดีแต่ว่าเพิ่นให้ เอฟ ซี เพิ่นให้คอมเมนต์เข้ามาหลาย
ครับ
วันพอก็ไม่ใจใจมันก็สงบก็ดีใจ
เมื่อคืนฝันไหมครับพ่อ
ฝัน
ฝันว่าจังไหนพ่อ
ฝันว่าเขาเอาของมาให้อีกคือเก่าล่ะ
โอ้ ไม่ใช่งวดนี้เอาอีกแล้วเหรอ
ย่านย่านอยู่ย่านงวดเดี๋ยวจะครูกับเพิ่นฮู้ว่า
โอ้ งวดนี้ไม่สัญจรไหมพ่อ
บ่แม่นก็บ่ทันเฮ็ดบ่ทันหยังหรอกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งแม่ควงฟ้าก็เข้าโรงพยาบาล
เอ้า แม่เป็นอะไรครับ
แม่เป็นไอ้ไอ้ติดเลือดไอ้กระแสเลือด
แม่อุดรนะนะ
แม่แม่อุดรน่ะแม่ควงฟ้าน่ะ
โอ
ติด้ เป็นแผลอยู่ที่เท้า
ครับ
เออก็มันก็บ่มีกำลังใจบอกง่ายๆก็มีกำลังใจก็จะสิห่วงเอื้อยแน่
ยังไม่มีกำลังใจ ครับ
ถ้าสิห่วงอันนี้แน่ก็เฮ็ดตามมันมาบอกแน่พ่อนั่นดีๆพ่อบอกอีดี
แม่นบ่พ่อ
แม่น
ไม่ขายเลยใช่ไหมครับพ่อ
บ่ขายดอกคันคันเพิ่นเข้ามาหานี่มันจะเพิ่นพาเฮ็ดจังได้เฮ็ด
อืม
สูตรนี่น่ะคันคันเซาเฮ็ดคันเซาทายทำนี่คือจื่อบ่ได้
ครับ ครับ
จำบ่ได้จักตัว
อืม
เออผู้ใดเพิ่นเก่งก็เบิ่งเอาได้หันแล้วคันแม่นว่าเก่งก็บ่พอก็บ่ได้ว่า
ครับ ก็คือเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
เออ บ่ขายให้ให้
สูตรนี้นะ
แม่นเอาไปก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า
<laughs> ต้องสอน ต้องมาเรียนรู้เนาะ
มันบ่มันเพิ่นเพิ่นเข้ามาเวลาเพิ่นเข้ามาเพิ่นสิเข้ามาเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้โล่งไปเลยในสมองนี่
ก็คือจะพาเราจับมือเราทำเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นในในสมองนี่มันมันสิโล่งไปเลยคัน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 ปิดปุ๊บมืดตึ๊บ
ครับ
ก็จะมาเบิ่งสิเฮ็ดแล้วมันสิออกทางมานั่นก็จังว่าสิอันให้จังไดจังไดบอกเพิ่นว่านี่ล่ะบางคนเขาถามพอว่าเป็นหยังคือบอกบ่ได้บ่สูตรพ่อบอกบ่ได้แต่การจะเพิ่นสิมาหามื้อใดเพิ่นสิให้เฮ็ดมื้อใดเพิ่นสิพามามาเฮ็ด
ครับ
ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เซาคันเพิ่นออกไปแล้วก็คือเบิดเบิดเลยเบิดเฮ็ดหยังคิดหยังบ่ออก
ล้านหนึ่งก็ไม่ขาย
บ่ขายก็ย้อนว่าบ่หยังบ่ขาย
เออ
มันก็บอกบ่เป็น
เออ
<laughs> พ่อก็ตัดปัญหาออกไปเนาะ <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนคือสิฮู้อยู่เนาะว่าเป็นจังไดเด้อ
ครับ
เออก็พ่อบอกอธิบายให้ฟังอะนะ
อืม
มาเป็นจังซั่นน่ะเพราะว่าบางคนว่าโอ้เฒ่านี่มาเว้าแพงแท้สมพ่อจะบ่มีกินมีอยากดอกเนาะสมพ่อจะบ่ขายเขาให้ล้านหนึงคือบ่ขาย
เออ
เออพ่อสิให้จังไดล่ะ
ครับ
คันพ่อสิไปบอกก็สิบอกจังไดพ่อบอกบ่ถูกบอกบ่เป็นอีก
ครับ เออ
นอกจากเพิ่นสิมาเฮ็ดมาถ่ายทำนี่มันต้องเอิ้นเพิ่นลงมาเด้เพิ่นจังมาเข้าหาก็จัง
ใครครับ เอื้อนใครครับพ่อ
เอิ้นปู่แล้วปู่ผู้ปู่นั่น
ปู่ ปู่ปู่เทวดา
แม่นผู้เพิ่นได้มรณภาพไปแล้วนะ
โอ้ ครับ
เพิ่นก็มาหา มันก็นำอยู่ตลอด ปู่แปดศอกก็นำตลอดเด้
ครับ
เออกับกับบ่ได้ว่าดอกว่าบ่ได้อ้างเพิ่นไม่แค่ว่าเพิ่นนำเพิ่นพาไปพาหา
ครับ
เพิ่นหากันไปหากิวหากินนี่ล่ะหาของหาขายนี่ล่ะก็ว่าได้นะเพิ่นว่าก็เพิ่นว่าให้ปล่อยไปก็ปล่อยคือเพิ่นว่า
อืม
เออก็สิเฮ็ดหยังให้ไอ้มาทำความดีอยากทำแบบใดอีกล่ะ
ล้านหนึ่งก็ไม่ขายสูตรนี้
แม่นบอกบ่บอกบ่ได้
บอกว่าได้เลย
แม่นบอกบ่ได้ถ้าบอกไปก็จักสิบ่บอกบ่หาบอกบ่ถูกไปออกตัวใหม่บัดสิว่าพ่อขีดไว้
<laughs>
เออพอ
แต่ว่าเมื่อคืนฝันว่ามีแต่แนวได้ใช่ไหมครับพ่อ
แม่นมีแต่แนวได้เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เตรียมแล้ว โอ
เออแต่ว่าก็พิมพ์รอไว้
้ พิมพ์รอไว้เนาะพ่อเนาะ
เออพิมพ์รอไว้ เพราะว่าเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจซอยกัน
ครับ
เป็นเป็นดวงเอาดวงมาซอยกัน
กี่งวดแล้วเนี่ยพ่อ
ไว้มันเจ็ดแปดงวดแล้วบ่เจ็ดงวดบ่มันรุดนวดเงินเนาะ
เจ็ด เจ็ดงวด
แม่น
หลุดงวดเดียว
แม่นบ้านนี้
เดินดีอยู่เนาะ
มันก็เดินดีอยู่พอก็เลยว่าให้กลับบ้านพ่อสิให้กลับเด้อพี่น้องเด้อกลับ
บนกลับด้วย
กลับด้วยมันมันแปดคู่นึงเนาะสูงสุดคือแปดคู่บ่เกิน
แต่มันก็แบบมันบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มันก็ประหยัดต้นทุนได้หลายนะครับ
แม่นแม่น เพราะเผลอนี่เฮ็ดได้สองคู่สามคู่ก็มีเด้
ครับ
มันสิลงมาเองมันแล้วแต่มันสิเฮ็ดออกมาก่อนไอ้ผู้กองสลากเพิ่นออกตัวใดมากไอ้พ่อก็สิเอาเพิ่นสิพาคำนวณออกมาได้ตัวใดกับตัวนั้นล่ะ
โอ้ เอา มันมีอยู่แปดหาง บางงวดก็มีน้อยกว่านั้นใช่ไหมครับพ่อ
น้อยครับ
น้อยสุดนี่กี่หางพ่อ
แม่ พอสองหางย่ำใดแต่ย่ำนั่นล่ะ
โอ้
แม่นเพิ่นสิลิ้นไม่ได้ก็บ่หลุด
<laughs> ดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด
เออก็ได้
ถ้าสองหางอะนะ
ก็ได้สองหางเมื่อใดนั่นเอาดี
อืม ครับ
สูงสุด สูงสุดสองหางต่ำสุด
มากสุดคือแปด
มากสุดคือแปดบ่เกิน
รอบนี้กลับด้วย
แม่นกะเพื่อให้อย่าไปลงกะอย่าไปเอาพอไปห่างเด้อ
<laughs>
เออโอ้ยอย่าไปตัวกันเถอะพี่น้องเลย
เออ
เออเฮ็ดกันดีๆนี่ล่ะไอ้มันได้ศีลได้ธรรมในเถอะเออ
ครับ
บอกตรงๆนี่ล่ะคันผู้บ่มักพอกับว่าเป็นหยังถือเป็นนั่นความบันเทิงไป
เป็น เป็นแนวทางนะพ่อเนาะเป็นแนวทาง
แม่นพอเป็นแนวทางให้ผู้บ่มักพอนั่นก็เลื่อนผ่าน
แมนครับพ่อ
เออบ่ให้ผิดใจกัน
ครับ เป็นเป็นเพียงูแค่แนวทางนะครับ
มาผ้ใดมักก็เบิ่งต่อไป เออมันก็สิมีซอสเด็ดให้เห็นอยู่ดอก
ช็อตเด็ดแบบไหนพ่อ
มันสิเหลือสองคู่เมื่อใดอะเมื่อนั้นน่ะ
โอ้โห
ตบกองไปถาแล้ว
ไม่แน่อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะครับพ่อไม่แน่เนาะ
บ่แน่คือกันบ่ บ่ทันได้เฮ็ดคือกัน
ครับ
เออมันสิหลุดลงมาจักสิส่ำใดบ่ฮู้
แต่สามตัวนี้ไม่มีใช่ไหมพ่อ
ว่าบางหันก็ฝันว่าเพิ่นมาบอกกันอันห้าสี่หนึ่งปู่ผู้นี้ล่ะผู้ไอ้ผู้เพิ่นนับว่าอันสู่เทวดาน่ะ
ครับ
เออเพิ่นว่าห้าสี่หนึ่งเพิ่นว่า
อืม
ว่านี่พ่อพ่อก็บอกห้าสี่หนึ่งเด้อ
ครับ
มันเพิ่นบ่ออกอันนั้นนะล่ะสาสามไอ้ห้าสองพุ่น
สามห้าสอง
แต่ว่ามันไปเข้าสองหา
ครับ
สองหามันไปออกปีนกลับซะไปออกหาสอง
แต่รอบนี้คือว่ากลับด้วย
กลับรวยแล้วบัดนี้เพิ่นบอกเลยเพิ่นสิเตือนนั่นนำว่าอย่าจะเอาตรงหลายเฮาก็บ่แม่นผู้ประเสริฐเดิดสีมาแต่ไส
ครับ ก็คือตอนนี้ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะพ่อเนาะ
แม่นแม่นพิมพ์เอาไว้
เอาดู อันเก่าก่อนพ่อ
<laughs>
มันเข้าตัวไหนมายังไงนะครับ
นี่นี่ครับมันเข้านี่ แต่มันเป็นสองหาพอให้ไปนั่นบานนี้มันออกมาพอออกหาสอง
ครับ ครับ
นี่เด้อเอา
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางให้พอ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะ เอฟ ซีนะ
แมน
เอาเอามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดใหม่ เดี๋ยวพ่อจะทำให้
แมน
ก่อนอื่นพ่อจะไปเยี่ยมแม่อุดรก่อนนะครับ
แมนมันมันก็ยังใจยังบ่ทันนิ่งอยู่
ครับ ขอให้แม่อุดรหายเร็วๆนะครับเนาะ
ครับ กับพี่สาวเพิ่นมันเดือกันบ่หลายคนเนาะ
ครับ พี่สาวของพ่อสวัสดนะครับ
แมน
แม่อุดรหรือแม่ควงฟ้า
แมน
คือให้เลขแม่นทั้งคู่เลยนะครับ
<laughs>
ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เป็นแนวทางให้พอเป็นแนวทางให้เออ
ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ
แมนครับแมน
เอาไว้งวดวันที่สิบหกเดี๋ยวจะมาตามอีกที วันนี้ก็มาดีใจกับคุณพ่อนะครับผม
ครับ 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 ครับ
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะพ่อเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อครับผม